สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้กับข้าวกินแลงค่ะพี่น้อง ผัดปลากระป๋องใส่คะน้าค่ะพี่น้อง ปรุงรสแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ข้าวกินแลงค่ะพี่น้อง โอ้ย จักสิหาหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อเนาะ วันนี้ก็มีเมนูผัดปลากระป๋องใส่ผักคะน้าค่ะพี่น้อง หอมหอมค่ะพี่น้อง ปรุงรสแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง วันนี้ปลากระป๋องลงไปค่ะพี่น้อง จ้ะ สามแม่ครัวค่ะพี่น้อง เป็นไงจ้ะ จะแซ่บบ่พี่น้อง ผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องค่ะพี่น้อง จ้ะ แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อ กับข้าวเจ้า ข้าวสวยฮ้อนๆ หุงข้าวเจ้าฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง กินแลง แซ่บ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง จ้า ผัดปลากระป๋องใส่คะน้าค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บนำกันจ้า สวัสดีจ้า